ช่องฟิตรั่วใช้ของแข็งหรือมีดปลายมีดแซะนะครับ ก็รูใหญ่อยู่ ประมาณ ปลายดินสอไม่รู้จะเชื่อมอยู่หรือเปล่า คือเวลาเชื่อมไฟมันจะลามนะครับ แผงเนี่ยจะลามแล้วมันจะละลายไว อันนี้ก็เป็นคราบ น้ำที่ผสมกับน้ำมันนะครับ ตู้นี้ก็ ความเสี่ยงก็คือน้ำความชื้นน่าจะลงไปในระบบท่อในระบบคอมนะครับ โอกาสที่จะ ทำให้คอมเสื่อมไวเนี่ยพังไวสูง ครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตู้เย็นที่ใช้น้ำยา R600 นะครับหรือว่าเป็นน้ำยาที่ติดไฟนะครับ290 ก็คือ น้ำยาพวกเนี้ยหรือว่าตู้เย็นที่เป็นปัญหาก็คือเวลาที่ มีการ ใช้ของแข็งแซะแผงฟิตแล้วรั่วนะครับรั่วแล้วคราวนี้ไม่ได้ถอดปลั๊กนะครับ พอไม่ได้ถอดปลั๊กปัญหาก็คือ มันจะดูดไอความชื้นดูดน้ำเนี่ยเข้าไปในท่อด้วยนะครับผมจะแนบคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วจะเป็นปัญหาคราบน้ำมัน ออกมาตามน้ำยาที่รั่วนะครับ ก็คืออันนี้คือ จุดที่สำคัญเลยก็คือเวลา ช่องฟิตรั่วไม่ว่าจะเป็น น้ำยาหรือตู้เย็นตู้แช่ประเภทไหนก็ตามนะครับเวลามันรั่วเราพยายามถอดปลั๊กนะครับไม่ต้องไปใช้นะครับเพราะว่ายังไงมันก็เสียอยู่แล้ว นะมันใช้งานไม่ได้นะครับอีกประมาณ 2-3 วันเนี่ยมันก็ไม่เย็นเราต้องถอดปลั๊กออกเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ชุดคอมเพรสเซอร์หรือว่า ระบบท่อเนี่ยมันเกิดปัญหาใหญ่นะครับก็คือจะได้ซ่อมง่ายๆแล้วก็ ใช้ต้นทุนในการซ่อมไม่สูงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ก็ ต้นทุนในการซ่อมจะสูงครับต้องเปลี่ยนใหม่อันนี้จริงๆมันก็รูไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับแต่ว่ามันพวกน้ำมันพวกอะไรมันเยอะแล้วต้องล้างออกเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมาลอง test แรงอัดดูว่า แรงอัดมันใช้ได้หรือเปล่านะครับคอมเพรสเซอร์พังหรือเปล่า เพราะว่าน้ำเข้า ทุกอย่างข้างในในท่อปนไปด้วยน้ำหมดเลย10 วินะครับต้องได้200ขึ้น 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้เกิน10 วิแล้วครับ แรงอัดไม่ได้นะครับแรงอัดไม่ขึ้นโอ้โหคอมพังอีกแล้วนี่แหละครับคือกรณีที่เคสว่า ตู้แช่ตู้เย็นเวลา ใช้มีดใช้ของแข็งแซะช่องฟิตนะครับแล้วเกิดไม่ถอดปลั๊ก นะครับมันจะเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวผมแนบคลิปให้ดู อันนี้คือ เสียทั้งคอมเลยนะครับแล้วก็ไล่ระบบใหม่ก็คือทำหมดใหม่ทำใหม่หมดก็เลยเสียเยอะนะครับ เคสนี้ก็คอมเพรสเซอร์พังด้วย ทีแรกผมก็ยังไม่ได้ test เรื่องคอมดูนะครับนึกว่าคอมจะใช้ได้เห็นคอมมันทำงานอยู่ แต่แรงอัดข้างในมันไม่ได้แล้วนะครับ นี่นะครับเสียบไว้นาน เสียบนานเกินก็ไม่ได้ คือเกิน10 วินี่คือรู้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เอาคอมเพรสเซอร์สต็อกเนี่ย มา test แล้วนะครับก็คือใช้ได้นะครับ test ไปแล้วใช้ได้เดี๋ยวจะเอาลูกนี้ใส่แทนนะครับ ลูกเก่าพังไปแล้ว หลังจากที่ทำเสร็จแล้วก็เสียบปลั๊กทดลองเครื่องนะครับแล้วมาดูว่า ทำความเย็นได้ไหม นี่ก็คือ ช่องฟิตก็คือแช่แข็งได้แล้ว แล้วก็ช่องแช่เย็น ก็มีความเย็นแล้วนะครับ แล้วก็ทดสอบก็คือ เวลาเราเสียบปลั๊กลองเนี่ย เราก็ต้องให้ความเย็นมันได้แล้วก็เทอร์โมตัดก่อนนะครับ อันนี้คือตัดไปแล้วรอบนึง